อย่าลืมไปกดไลค์ที่เพจหลักด้วยนะ หนีไปแล้วงั้นเหรอ มาปิดปากสินะ ไม่ได้เข้ามาช่วยด้วย คงจะโดนพวกเขาเกลียดเอาสินะแบบเนี้ย ตามไปเก็บดีไหม ไม่สิ ตอนนี้ถึงนั่นจะเป็นพระเซียนดาบ แต่ก็ยังมีเหลืออีกอยู่หนึ่งคน เราไม่ควรจะห่างจากเธอ คุณไอริสอยู่ตรงนั้นสินะครับ ไม่ใช่ว่าตอนกลางคืนถูกห้ามไม่ให้ออกมาไม่ใช่เหรอครับ เออ ว่าจะมาฝึกชดเชยที่สายไปตอนกลางวันนะคะ อาจารย์เป็นอัศวินเหรอคะ ฮ่าถูกรู้เข้าแล้วสินะครับเนี่ย ขอแนะนำตัวอีกรอบนะ ผมจ่าสิบเอกสังกัดหน่วยหมาป่าดำ เอ่อจ่าสิบเอก หรือว่าผู้ที่สอบผ่านที่อายุน้อยที่สุดที่เขาลือกันเมื่อสองปีก่อนนะ อ่าครับ แล้วก็แทรกซึมเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้เพื่อคุ้มกันเธอนะ เป็นงั้นเองเหรอคะ ทางโรงเรียนรู้อยู่แล้วสินะคะ คดีฆาตกรรมยังไม่จบ มีแต่ฉันที่ไม่รู้สินะคะ ขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้แบ่งปันข้อมูลให้น่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็น่าเป็นงานนี่คะ อีกทั้งฉันก็โดนพรรคเซียนดาบหมายหัวเอาชีวิตอยู่ ทำไมถึงไม่ชอบเหรอครับ นั่นก็ อืม เรื่องนั้นมีอะไรแย่ๆสินะ ถ้าเป็นตอนนี้คิดว่าน่าจะได้ฟังเหตุผลแล้วหรือมั้ง เพราะว่าฉันอยากจะปกป้อง เหมือนกับพ่อกันโรเรนเฟลค่ะ อืม ท่านพ่อถึงจะไม่เคยเจอกันก็จริง แต่ก็เคยเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยของหมาป่าดำมาก่อน รู้จักอยู่เหรอคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวเหนือกว่าอื่นใด คือเป็นคนที่ปกป้องประชาชนในฐานะอัศวิน เพื่อจะสานต่อเจตจำนงของพ่อ ฉันจะแพ้ใครไม่ได้ ถ้าหากคนที่พรรคเซียนดาบหมายหัวคือฉันแล้วก็ ฉันก็จะเผชิญหน้า อาจารย์ไม่ต้องห่วง แล้วเคลื่อนไหวเพื่อปราบพรรคเซียนดาบเถอะค่ะ อืม เป็นการเตรียมใจที่คิดไม่ถึงสำหรับเด็กสาวอายุ สิบห้า ปีนะ สมกับที่ถูกเรียกว่าผู้ท้าชิงตำแหน่งราชทายาท แต่ว่าทำไมถึงรู้สึกถึงอันตรายอยู่ที่ไหนสักจุด เออ ขอยืนยันอย่างหนึ่งนะครับ กลุ่มคนร้ายที่สังหารพ่อของเธอไป ยังไม่โดนจับใช่ไหมล่ะครับ ล้างแค้นศัตรูที่สังหารท่านพ่อ ไม่ใช่ว่าเธอแสวงหาความแข็งแกร่งก็เพราะเหตุนี้หรอกเหรอครับ ตัวฉันในตอนห้าขวบ ในตอนนั้นฉันชอบที่ได้เรียนวิชาดาบกับคุณพ่อหลังเสร็จงานของอัศวินมาก ดีใจที่ได้ถูกชมว่ามีพรสวรรค์ในด้านดาบ พ่อที่เป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักร เป็นตัวตนอันน่าภาคภูมิใจ ท่านพ่ออยู่ที่ไหนเหรอ อยู่ที่สวนนี่เอง ท่านพ่อเริ่มก่อนแล้วแน่ๆทท่านพ่อ อะไอริส อย่า อย่าเข้ามา แกได้มีชีวิตต่อเพราะผู้ชายคนนั้น ต่อไปแกก็ช่วยทำให้ฉันสนุกหน่อยแล้วกัน <laughs> มาไม่จริง ไม่นะทท่านพ่อ นึกไม่ออกเลยค่ะ หน้าของไอ้หมอนั่นน่ะ สุดท้ายตัวตนของคนร้าย สี่ปีผ่านไปจนถึงตอนนี้ ไปทำอะไรที่ไหนฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากจะเป็นอัศวินที่เหนือกว่าท่านพ่อให้ได้ จะยอมแพ้ไม่ได้ ช่วยสอนให้ทีเถอะค่ะ อาจารย์ ไม่ได้เหรอคะ อืม ผมคิดว่าก็ดีนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ